ค่ะเรามาแลกความสดความสมบูรณ์ของวัวที่สนามบ้านท่ามิหรำชนวันที่25 26 27 ตุลานะคะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อตู้ครับ
ค่ะพี่ตูนนะคะน้องมาจากวัวชนแดนใต้นะคะวัวพี่บ่าวชื่ออะไรครับพี่บ่าว
โกโดดมูตี้ครับ
โนดมูซีด้วยปลาบึกนะคะพี่มาจากไข่ไหนกันนี่
สายเกาวิเทศครับ
ไข่ก็วิเศษนะคะ วัวตัวนี้เป็นทายาทตัวไหนครับพี่
ไม่ดำเหมือนกันครับ
ไม่ทราบนะคะ อายุกี่ปีได้ครับพี่นี่
อายุ
น้อง
5 ปีกว่าครับ
5 ปีกว่าๆจะยัง6
5 ปี 6 ปีครับ
ปีแล้วครับค่ะ น้องก็ช่วยมาจากกี่ครั้งครับพี่
ไม่ครับ
ไม่ไกลกองเราเก่งเกินนี้เลยค่ะเนื้อว่างล่าสุดนี้ว่างก็กี่นาทีได้
ผม 30ครับ
30 นาทีนะนาทีพอใจไหม
พอใจครับ
พอใจนะคะทางชวนแบบไหนครับพี่
รุ่นเต้งครับ
รุ่นแทงนะคะนิสัยก็เป็นยังไงครับพี่
คุณครับ
นิสัยคุณนะคะพี่เดินว่าวันกี่โลได้ครับพี่
5 โลครับ
5 โลนะช่วงนี้พี่เบาลงไหนยัง
ยังไม่บอกทีครับ
ไม่เบานะพี่เดินว่าวันก็ตัวเกียเวลาวัวก็ทุกคูนี่กินหญ้ากินน้ำดีไหมครับพี่
หญ้ากินดีครับหญ้า
ส้ม
น้ำทุกปอนครับ
น้ำตกปอนนะคะเรื่องหญ้านี่มีการชารั่วพี่บ่าวไปหาเองอะ
เจ้าครับ
เช้านะคะเดี๋ยวถึงนี่พี่บ่าวเดิมพันเท่าไหร่ครับพี่
เส้นออกครับ
160,000นะคะพี่บ่าวมีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
100% นะคะน้องว่านี่มีความสักความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาพี่คิดว่าตอนนี้
99ครับ
99% ค่ะ ให้พี่กว่าคือ FC ก็พูดตามได้นะคะพี่บ่าว
FD ปลาบึกมาช่วยติดตามเลยครับวันที่26กูดามครับ
ค่ะ ค่ะมาช่วยชมช่วยเชียร์กันได้นะคะที่สนามบ้านท่ามิหรำนะคะมาช่วยส่งเรื่องใจเรื่องเชียร์ขายก็ด้วยนะก็หมากนะคะพี่เดียข้อมูลก็มาค่ะ